สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กับทีมงานสหายสายดงครับผม มื้อนี้ห่างหายไปโดนเติบครับ ห่างหายไปโดนเติบอยู่จากการล่า มื้อนี้มาใหม่ครับผม ทีมงานครบทีมครับ โอ้ บ่ครบเว้ย เหลือสมชายวะ กินข้าวท่งไฮ่ท่งนาครับผมมื้อนี้
โอ้ย กินน้ำนะ
บรรยากาศยามแลงครับผม เดี๋ยวมืดๆ จักหน่อยเราจะพาไปล่าครับ นี่ครับ พรานศักดิ์คือเก่าครับผม
กอไผ่กัน
เชฟคนเดิมครับ มื้อนี้มาสี่คนครับผม มื้อนี้สี่ชีวิต สี่สหาย หาไผ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไอ้โต้งกันดิ หาไผ สมชายมามื้ออื่น มึงเตยมาอยู่บ่
เออ มาเดี๋ยวมันไปเอาไปอยู่
สมพ่อขี่ผ่านมันอยู่ ว่าสิเอิ้นฮ้องเอิ้นมันก็บ่ทัน โอ้ มื้อนี้
ถือปืนไว้มัน
หมอเตยมาครับ มื้อนี้หมอเตยครับ
มันเอาเงินไป 100 พุ่นหั่น
นี่หมอเตยมานำมื้อนี้
มันไปไถเงินกู 100
เดี๋ยวแลงๆ เดี๋ยวสิพาไปส่องนกครับผม ยามแลง มื้อยามแลงยามมืดๆ จักหน่อย นกก็ยังนอน ยังเจ้าหาหยัง
นี่ฟันได้บ่นี่ งานนี่ ดึงให้ หาไม้ไปเฮ็ดเขา เดี๋ยวฟันของกูเดี๋ยว เดี๋ยวกูดึงให้ เดี๋ยว เดี๋ยวให้คุณก่อน เอา สูงได้ให้ดี
โอ้ มีดคมเลยวะ ของไผวะ โอ้ อันตรายว่ะ มีดคมเลยวะ
อันตรายแล้ว
บาดเดียวเกือบขาดวะ นี่ก็เตรียมของมาพร้อมครับผม มื้อนี้ ข้าวสารเด้ ข้าวสาร แม่นบ่ เอา ป๋าจันหว่านแหนะครับบัดนี้
แหครบอยู่
เซียนแห เซียนแห โอ้ย ข้อยว่าแม่นกระทุ กระคุอีหยังวะ ได้กระคุแหติว่า โอ้ย ผู้ใด สาวซักสิเอาปลาแดกมากินบ่วะ <laughs> บ่แม่นตัวนี้ เดี๋ยวรอเบิ่ง รอเบิ่งครับผม หมานบ่ <laughs> ป๋าจัน ครับ มื้อนี้มานอนไฮ่ครับผม มื้อนี้ มัดเปลมัดหยังเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวทีมงานมาอีกคนนึงครับ โต้งครับ ตอนนี้ก็หาฟืน หาฟืนเตรียมสุมไฟครับผม นี่ก็พ่อใหญ่จันก็เตรียมแหครับผม หว่านแหต้มปลาครับผม เดี๋ยวผมก็ไปส่องนกจักคราวครับ มาเฮ็ดสู่กินยามแลงครับผม เออ มื้อนี้ เบ้อ โอ้โห ขวดน้อยบ่แม่นดอก
นี่ขอเงินมึงน่ะซื้อที่นี่
ข่อยบ่มีเงินมาดอก มี 20 บาทนี่
ว่าหันโจกหันมาค่าเตย 100 หนึ่ง
โอ้ย กินเท่านี้พอแล้ว
แม่นอยู่ดอก กินแล้วเนาะ
เสือเฒ่า เสือเฒ่าครับผม
เออ ได้ฮอดพี่
ขึ้นชื่อว่าเสือ
มึงเบิ่ง มึงเบิ่ง เอามา
โอ้ ดอก ดอกเลยตัวนี้
ห่วย
พี่น้องครับผม มื้อนี้
โอ้ย ใส่บ่ได้ ไปใส่บ่ได้เลย
โอ้ ดอกเลยเหรอ
หัวมันคักเลยอะ
เจ้าก็บอกมาใส่แต่โดนต้มไก่ เฮ้ย ไก่มีอยู่เด้ บ้านมีนะ ไก่ป่าข่อยอะ ไก่ป่าข่อยตัวหนึ่งอะ
มึงอย่ามาเฮ็ดอยู่บ่
หึ เออ มาวะ โอ้โห เขาก่อน สร้างท่านคำ
ผู้ใดมาไอ้โต้งบ่
เออ นี่ โอ้ แม่เอ้ย
เฮ้ย
อิหยัง อิหยัง อิหยัง
ไอ้
เขียดตะปัด
บ่
แมงบง
เยี่ยม
โอ้ โห แม่นอีหยัง
โอ้ มาของเนี่ย กินเลย กินเลย
อ้าว มาอีกหนึ่งชีวิต
เปิดแถวบ้านใดอีกวะ เอ้ย มาบ่ มาบ่วะ
ไปบ่
โอ้โห พอบ่
ได้ยังวะเนี่ย โอ้สวัสดีครับ
แจ่ม แจ่มวะ มีหอนหัวใส่หัวผมเด้อ
ถ่ายแล้วบ่นี่
ถ่ายแล้ว
เวรกรรม
อ๋อ เดี๋ยวจักหน่อยพาไปล่าครับผม
ครับผม
วันนี้ก็หา <laughs> สุมไฟไปรอ
รับปลาสาเขาก่อนครับ ตัวนี้ก็นอนอยู่ข้างสา
นี่สมุนไพรครับ สมุนไพร
โอ้โห นั่นกินอิ่ม
โอ้ ของแท้เลย
โอ้
อันนี้ดอกมันเริ่มมานี่
หัวมันเลยเหรอนั่น
เนี่ย ดอกกับหัวมันเดียวกันติ
บ่ บ่แม่น หัวเขาเอิ้นหัว
แต่เขาเอิ้นหัว
บ่ <laughs> ดอกกับหัวมันเดียวกัน
บ่ นกขอดมึงรู้จักบ่ ดอกมาด
ดมมึงว่ะ
มันแห้งกว่าใบแล้วเนาะ เจ้าคือบ่ใส่ได้เนาะโดนกัน
วินตึบ เอ้า มื้อนั้นก็ใส่ได้ล่ะ
วินตึบหมายความว่าไง ต้มใส่วินตึบบ่
มาดบ่
บ่ว่าใส่หลายมันเคยกินได้ติ
มาด
อิหยัง
บ่อยากคดๆ มาบ่
เอาบักไส้บ่มา
คดอยู่
บ่มา
สมชายว่ามามื้ออื่นเช้า
มาครับ
เออ มื้ออื่นเช้าว่ามื้อนี้สิพาลูกไปเบิ่งลิเกครับ
โอ้ ไปเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวบักเตยมาก่อน ไปบ่ไอ้ต้อง
ฮะ
ไปบ่ ไปยามใด อยากไปยิงไก่ป่านะ หม่องนั้นแตกเมื่อมื้อนั้น
เก่ง มันเคยลองเขายิงบ่ เอาเสียเขายิงปีนั้นแหละ มันยิงได้ไก่ป่าแหม
มันอยู่ทาง
ก็บักกึมไปแล้วมื้อเช้าเลยว่าถ้าได้กันมันก็ถ้าตัวมาให้รถได้หั่นดอก
มันหยัง
โทรมาเบอร์นี้
ใส่หนูอยู่ใส่หนู
ข่อยใส่บ่เนี่ยดิ ดำปึ๊ดอยู่นี่ จะว่ามันหยังนี่ เอาไปถอนขนถอนหยังนี่
ถอนขนเลย
เออ พี่น้องครับ ได้หนู หนูเมื่อคืนนี่
ยิงห้องหันมาซั่น
<laughs> ยิงห้องหัน ถือกลับแล้วคืนนี่ ปิ้นท้องทวนแล้วถือกลับอ่ะ บ่ได้ดิ้นเลยนะ เอาแต่ลูกกดมา เอาแต่ลูกกดมาแล้ว บ่แอลกอฮอล์มา
มันลงตัวหน่อย
อันนี้ยังตัวใหญ่กว่า ตัวน้อยกว่าตัวที่ในนี่เลย
มัน
หนูน้อยบ่นี่
โอ้ หางมัน
แต่ก็พอได้ พอได้อยู่
ครับ กำลังอ่อนๆ เลย
หนูกำลังหนุ่ม เฒ่ากว่านี้ก็
แต่ว่านี่คือพญาจันทร์น่ะ โอ้ รุ่นนี้จักสิกินหม่องใดเด้อ
บ่มีหม่องสิแตกดอก บ่มีหม่องสิแตกออกมา
ไปครับผม ไปล่าครับมื้อนี้
คิดว่าไปสิมา
โอเค ผมฮอดหม่องแล้ว นกกระยาง อุ้ย
คอมเมนต์บอกว่า มึงเห็นไหมเนี่ย
ไปเฮาครับ ไปล่า สิเห็นโตวะ ยังบ่เห็นนกเลยครับผม บ่เห็นดอกนกกระยางครับผม บ่ทันมัน พี่น้อง เมื่อกี้เห็นนก นกเป็ดน้ำครับผม บ่ทันมัน นกเป็ดน้ำ ย่างเลาะไปเบิ่งเรื่อยครับผม มาพ้อนกเขาใหญ่ครับ ไปครับผม ย่างเลาะไปเลย โอ้ย ประมาณส่ำพี่น้องเอ้ย บ่คือครับผม บ่เห็นหยังเลย นกเขาก็บ่ทันมันครับมื้อนี้ เดือนแจ้งพอครับนี่ คือสิได้ไปกินต้มปลานำพ่อใหญ่จันทร์นะครับ อยู่กระท่อม มันก็สิหว่านแหไว้รอแล้วติ ปลามันเป็นตาได้กินกว่าอยู่ครับ เดือนหงายโพด ยิงบ่ทันมันคือเอาครับผม เห็นก็ยิงบ่ทันมัน นกกระยางก็บ่ทันครับผม สิได้ไปกินต้มปลาคือเอาหั่นล่ะ ไปแล้วครับ ผมบ่ได้ไปกินต้มปลาแล้วครับผม ไปพ้อกันอยู่ไฮ่ครับ บ่พ้อหยังเลยไว้ตัว บ่พ้อหยังเลยน่ะ บ่พ้อหยังเลยน่ะ
เห็นหยังอยู่บ่
เห็นแล้ว
ได้ยินอยู่บ่
ว้า
มันก็บ่ต่างกับบ่พ้อ
นกเป็ดแหม อยู่ใกล้ๆ หม่องนั่นน่ะ แนมส่องเบิ่งบัดแรกได้เปิดไฟบักแจ้งเลยเด้ มันหลับอยู่แหม มันหลับตาอยู่ ส่องไฟเบิ่งแม่นบ่นกเป็ดวะ
โอ้ น้ำนกกระยางตัวเดียว บินแล้วก็จอด จอดแล้วก็บิน ที่แม่นี่
โอ้ย บ่ได้จักตัวเลยว่ะ ประมาณเลยว่ะ เฮ็ดหนูแล้วบ่
สับเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เจ้าบ่นี่ข่อยออกกันนะ
ถ่าอยู่นะ
ถ่าหยังคือบ่เฮ็ดให้มันแล้ว
สับเรียบร้อยแล้วนี่ น่าจะสิผัดนี่
อ๋อ คือบ่ผัด
กะถ่า
โอ้ย เฮ็ดแล้วก่อนก็ได้ตั๊ว เฮ็ดแล้วเจ้าก็อยู่ไว้ในไฟนั่นตั๊ว ได้เลย
บ่ฮู้
โอ้ เสียดายเด้อ บ่ได้อีกตัวเลย เห็นนกเป็ด โอ้ กลับมากินข้าวหนูเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หาล่านกก็บ่ได้
เอ้า มันมาเฮ็ดติเลย
เฮ็ดจังได๋ ถ่ายเนาะ
เอาเฮ็ดบาด
เอาเฮ็ดติ
เออ เจ้า <laughs> นั่งไฟ
บ่ได้หยังเลยตินี่
บ่ได้อีหลีนี่แหละ
แม่นจริง
รอหนูอย่างเดียว รอหนู
ซ้ำนี่แหละ ยิงของเขา ยิงบ่ถืกเนี่ย
อันนั้นก็ว่าอันออก ตัวนั่นละ ตัวเดียวน่ะ ออกแห
ใส่ปลา ได้บ่ปลา
บ่
บ่ได้จักตัว
ได้ นี่ โอ้ ใช่ปะ ปลาขาวหน่อยมา
ตั้งไกลๆ นะ สิเอาลูกกดเติกให้เบิ่ง
ฮะ
ตั้งไกลๆ นะ สิซ้อมลูกกด
ไปทางไหนแล้วนี่
โอ้ย อย่ามาหายิงเถอะ
โอ้ย เบาของข่อยอีก เสียงมันนั่นน่ะ
ไกลโพด มันไกลโพด
เดี๋ยวกูย่างไปไหน ย่างไปกำลัง
ติดหน้าผากไม่ยันเลย
ไปทางไหนล่ะ
เอ้า เห็นแต่เจ้า
บอกให้ไปเก็บใบกะเพราเนาะ
เอาอยู่นี่ เอานี่
เห็นเลย ซักซักซักอยู่พุ่นนี่แหละ เห็นเอิ้นไวๆ พุ่น
ตกน้ำติ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเฮ็ดหนู กินหนูนี่ล่ะมื้อนี้
โอ้ย
เชฟศักดิ์จัดให้
พาไปเอาเตานะ
เอาหนูนี่ล่ะ ข่อยหิวข้าวแล้ว
โอ้ นี่หิวจน
เดี๋ยวก็บ่เห็นมันเลี้ยวเนาะ เดี๋ยวนี้เลี้ยว เลี้ยวให้ข่อย เลี้ยวก่อน ค่อยข่อยมากินเลยตัวเนาะ อันนี้มาให้ข่อยว่าหยัง
ถ่าจนว่า
โอ้
มันสิได้ของมาเพิ่มเลย บ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
นั่นก็ได้ เออ เดี๋ยวรอหนูแล้วครับผม
มาต้มมาแกง
เขาได้เข้ายาอยู่ดิ
บ่ได้เข้าแล้ว ถ่ากินนั่นเข้าเนาะ
เอาบ่ได้เข้ายาดิ
บ่
ต้องกินข้าวก่อนบ่
ผัดหนู ผัดหนู โอ้ ข่อยก็ว่ามันซื้อพริกแกงมาบักคักเลยเด้
นี่แหละ
แกงเอาฟ้าวมันบ่นี่
เก่งไปเอาเตาไว้เพิ่นบ่วะ
บ่ ขี้คร้าน
ไป ไป เอาไปสิไป
ไปไว้ตรงกันเห็นนะ
ไปตรงไป
ขึ้นไปอยู่ปะ โอ้
ตรงไป
เลยครับเด้อ แล้วแล้วเขาบ่เนี่ย
แต่มันหิวของมันตั้งนี่มันโป่ง
มันได้ผัดหนู
ย่าง
ถ่าย ถ่าย ถ่าย
หาเตาอยู่น้ำขี้ตมอะ โอ้ เก่ง เก่ง ปลาปลาคอสวบสวบสวบแม่
อยู่ไส แม่นบ่
ไอ้พัดอ่ะ
มึงเซ็ตแท้ มึงเจอเบ็ดกูแน่มึง
โอ้ เฮ้ยจัน มันต้องใส่อันนั้นนะเนี่ย
ลูกค้าอะไรกัน
เขาบอก
เงี้ยเรา
โอ้ย
เออวะ
เออ ฝึกเอ้ย
เอาเงี้ย
กูเห็นเปิดกินเปิดกิน
โอ้ย
เกินไปแล้วนะ
เอามา โอ้ สอบไปกินเด้อ
เอากินวะ
โอ้ หมานผัดหนูวะ
เอากินเถอะ
มา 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 เฮ้ย ดอก
อีกเป็นกินข้าวเลยไหม
ว่าพยายามปิดหำเนี่ยวะ กินข้าวบ่ลงวะ
อีเดียมาก ทำยังไงเนี่ย
คอรอด เห็นแต่ปลายดีคอรอดมา ว่ามันใส่ติ่ง แค่มึงครับว่ามันใส่ติ่ง เอาตัวมึงกลับมานี่เด้อ
เด้อครับเด้อ
มีการสิไปเยี่ยว นี่เจอไปเยี่ยวเลย ทำแข็งกับบ่แข็งท้องแก่บ่เก่งก็สิ อันนี้เจ้า
บอมนี่หันหน้ากล้องมาทางนี้เลย นี่ไปเยี่ยว ไม่ไป
เอาละฮะ เปิดเบิ่งหันไปทั่วแล้ว
ไว้ใจมันบ่ได้ จะมันปิดจะมันเปิดกูมื้อนี่อันตรายเด้ ถ้ามันติดหน้าเอิกไว้นี่ คืออย่าเฮ็ดภาพอุจจาระให้เห็น สื่อสาธารณชน มันติดใบเหลืองใบแดงให้เจ้าใส่ นี่ซ้อนส่วนพระองค์เด้อนี่ ตั้งแต่สวีเดนเด้อซ้อนนี่ เอาไปผ่านงานสวีเดนเด้อซ้อน
เขาไหมคือแน่นอนตัว
เป็นคือเฮ็ดแข็งเนี่ย
อิหยัง
เขาไหม
หุงหลายมันกิน
ครับผม
มันแข็งหรอ เขาบอกพอดีละ
งามอยู่
มันหุงหลาย
บ่แข็ง บ่แข็งต้องทำบ่แข็ง
คุณฮะ
มันต้ม ต้มไป ต้มแล้ว เออ เลยเดียวไปหน่อยหนึ่งนี่มา
กินไม่มีตัวอันตรายมันพูดถึง
เนี่ยหนูตาบอดนะครับ
โอ้ คนหัวเลยหนูตัวนั้นนี่ ยึกยัก
แม่นอยู่อัน ยกหม่องเทกระป๋องไปมัด ไปห่างเลยเด้อ
เขาเจ้าจะหายอยู่บ่ยอง
ห่างมัน
หามีแต่ขนไก่
มื้อนี้
คือขนไก่อะ
มีแต่ขนไก่
บ่ มื้อนี้ได้ห่างอยู่บ่
ห่างไว้
มีแต่ไก่
มื้อนี้
ห่างไว้ก่อนนะ
ห่าง
ไอ้มื้อใดหนีบก็ไก่เมเต้า
ห่างเจ้าบ่ได้ไปยามอีกอะ
ผมก็พยายามว่ะ
บ้า
มีแต่ไก่ว่ะ
ข่อยบ่ฮู้หม่องใดเนาะ
โอ้ ตัวหนึ่งมันลากเข้าไปเนาะ บาดนี้ตัวหนึ่งเห็นว่าเขามาเอาอยู่
ไผสิเอา
ไผมาเอา
นี่ดอกเขาบ่ฮู้ดอกว่า
ไก่มันห่วงเนาะ เขาก็บ่เห็นหัวมืออยู่
ตาบอดไปก็ลุงงูเหลี่ยมหัด
เขาเอาลงรถเนาะ บ่เห็นหยังเลยเด้
ผู้ใด ผู้ใดบอด
หมอ
นี่ เดี๋ยวมึงจองแท้
โอ้ เสียบครับผม เสียบแล้ว เบิดเลยขวดหนู คลิปนี้สิปิดจังได๋เนาะ คลิปนี้บ่มีแต้ม บ่มีนก บ่มีหยังโชว์เลยว่ะ เสือเตยพัน หมอเตยก็บ่ได้หยังเลยว่ะ
ขาลอยบ่ส่งกันนะ
เฮียก็บ่หวาน
ได้หนูตัวหนึ่งครับ คือบ่หวานเนี่ย
โอ้ หนูตัวเดียวเลยนะ คลิปนี้ก็ปิดไว้เพียงเท่านี้
ครับผม มีผลไม้นำนะครับ
คลิปนี้บ่มีหยังหลาย หนูตัวเดียว
นายพรานบ่หมาน
หน้ากับ
นายพรานบ่หมานครับผม
หน้าผู้ใด
คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ ไว้ว่ากันใหม่ ห้าหมาน
พ้อกันใหม่หน้าทงใหม่
คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ
ทงนี้บ่หมาน
เบิดเลยครับผม สวัสดีครับ